ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย
กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เบิดสู่ผู้สู่คน บ่ว่าจะเป็นทางใกล้ทางไกล ลาวไทยและก็ต่างประเทศนำเด้อพี่น้องเนาะ มาพบมาพ้อกับบ่าวลด ชาแนล อีกคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันเข้าพรรษาพี่น้องเนาะ วันที่สิบเดือน กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะ กะ ตรงกับวันอ่า วันพฤหัสพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวลดจะพาพี่น้องมา ทำบุญ เข้าพรรษากันพี่น้องเนาะ
อิมานิ ภัตตานิ ติจีวรานิ สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัง ทีฆาปุเรนติ สาคะรังเอวะเมวะอิโตทินนัง เปตานังอุปะกัปปะติอิจฉิตัง ปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโส ยะถาสัพ
หลังจากที่เฮาได้อ่าหยาดน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะ เฮาก็มาเอาอ่าดอกไม้ธูปเทียนเนาะ เพื่อจะ ไปกราบไหว้หรือว่าขอพรเนาะให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุ้มครองครอบครัว ของข้าพเจ้าเนาะพี่น้องเนาะ ลูกชายบ่าวลดก็กำลังอ่าเติมน้ำมันเทียนพี่น้องเนาะ ขวดละยี่สิบบาทพี่น้องเนาะ หลังจากนั้นบ่าวลดก็จะพาพี่น้องเข้าไปกราบไปไหว้ พระข้างในกันพี่น้องเนาะ หลังจากที่เฮาได้กราบไหว้พระเป็นที่เรียบร้อย เฮาก็จะมาพี่น้อง พาพี่น้องมา ปล่อยเอียนเนาะพี่น้องเนาะ กับปลากันพี่น้องเนาะ
ขอบคุณค่ะ
หลังจากนั้นบ่าวลดก็จะพาพี่น้องเลาะชม บรรยากาศ อ่าหน้าวัดเนาะหรือว่า อ่า ริมคลองนั่นเองพี่น้องเนาะ อันนี้ก็จะเป็นลูกชิ้น ไส้กรอกแบบเป็นแบบนึ่งเอาพี่น้องเนาะอันนี้เพิ่นนึ่งเอา ถัดมาอีกร้านหนึ่งก็จะเป็นลูกชิ้นคือกันพี่น้องแต่ว่า ร้านนี้เป็นแบบทอดพี่น้องเนาะ อันนี้แบบทอดพี่น้อง เมื่อกี้นี่แบบนึ่งเนาะอันนี้แบบทอดเนาะพี่น้อง แล้วก็จะมีขายของ เล่นนำพี่น้องของเด็กน้อยเนาะ
ทานอะไรดีคะ
ทุกคนสังเกตเบิ่งซอยกันพี่น้องเนาะ บ้านริมคลองเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ ยังคงรักษา แบบโบราณเนาะพี่น้องเนาะ แบบบ้านบ่ลดเลยพี่น้องเนาะ ก็จะเป็นแบบบ้านไม้ ธรรมดาพี่น้องเนาะ นี่คือ อ่าคลองฝั่งนั้นพี่น้องเนาะ จักหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวจักหน่อยบ่ลดจะพาพี่น้อง ไปเลาะฝั่งนั้นพี่น้องเนาะ ตอนนี้บ่ลด อ่าพามาเบิ่งปลาฝั่งนี้ก่อนพี่น้องเนาะ นี่คือปลา ปลาสวายพี่น้องจั่งแม่นหลายคัก ตอนนี้บ่าวลดก็อยู่เทิงสะพานเนาะหรือว่า บนสะพานนั่นเองพี่น้องเนาะ หลังจากนั้นเดี๋ยวบ่าวลดก็จะพาพี่น้อง ลงไปข้างล่างเนาะ และก็ พาพี่น้องไปเกลือปลาอีกฝั่งหนึ่งพี่น้องเนาะ นี่ตอนนี้บ่าวลดก็กำลังลงจากสะพานพี่น้องเนาะ เพื่อจะ พาพี่น้องมาเบิ่งมาชมบรรยากาศ ฝั่งตรงข้าม หน้าวัดเนาะ นี่คือเป็น เป็นบ้านริมคลองที่ยังคงสวยงาม ตอนนี้บ่าวลดกะอยู่ตรงข้าม หรือว่าอยู่อีกฝั่งหนึ่งของอ่าหน้าวัดพี่น้องเนาะ เพราะว่าบ่าวลดมาเกือปลาอีกฝั่งหนึ่งเนาะพี่น้อง เมื่อกี้นี้คนหลายพี่น้องก็เลยข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งพี่น้อง ให้ชมบรรยากาศไปพร้อมๆกันเลยพี่น้องเนาะ หลังจากที่เราได้เกลือปลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะ เราก็จะได้พาพี่น้องย่างกลับพี่น้องเนาะ แล้วก็พาพี่น้องเลาะชมบรรยากาศบ้านริมคลองเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็อ่ายังคงรักษาอ่าความเป็นโบราณไว้ให้ลูกให้หลานได้เบิ่งได้ชมกันเนาะพี่น้องเนาะ ก็ประมาณนี้เลยพี่น้องเนาะ มาฮอดนี้บ่าวลดก็จะขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้พี่น้องเนาะ พ้อกันใหม่คลิปต่อไปพี่น้อง บ่าวลดก็ขอขอบคุญขอบคุณที่เข้ามารับชม ให้กำลังใจบ่าวลด